อึ้ง ชิบหายเลย สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมอยู่ในกับเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ กับ isuzu สามหกศูนย์ เช่นเคยนะครับ เป็นหัวลากนะครับ เปลี่ยนสีมาแล้วเป็นสี เหลืองทองอ่าอมแดง นะครับ มุกแดงนะครับ ดูเห็นปะนี่นี่นี่ ดวงอาทิตย์สามดวงนี่เห็นปะ นี่ นะครับ วันนี้ก็เปิดอยู่แถวพัทยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับงานนะครับผมวิ่งลงใต้หรือขึ้นเหนือไปดู หน้างานกันดีกว่าว่าจะไปทางไหนนะครับ นี่ออกมาปั๊บก็ไฟแดงเลย ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผม ก็นี่ อยู่ในร่มมาสวยเลย สวยวะ อ่าแล้วก็พ่วงนะครับ นี่เป็นรถพ่วงนะฮะ รถกึ่งพ่วงนะครับ จริงๆมันชื่อว่ากึ่งพ่วงนะครับรถแบบนี้นะครับ ลากกึ่งพ่วงกึ่งกึ่งเพื่องเพื่องพ่วงพ่วงเออพ่วง โอ้ยเนาะ ไปไปเขียวแล้วไปกันต่อ ไปกันต่อไหนยังไม่ได้ออกตัวเลย โอ้โหแบบมาริมทะเลเลยสวยๆเลยวันนี้ นี่ไงล่ะ อยู่กับแมปประเทศของบราซิลนะครับยังอยู่ในประเทศบราซิลนะครับ เดี๋ยวว่าว่าจะ หาโอกาส อันนี้ หาแมปอื่นที่น่าจะสนุกกว่านี้ เดี๋ยวนี้รับงานกันก่อนนะครับ เข้าบริษัทนี้เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ไงเข้าผิดที่ด้วยเอาเรื่อง ปกติจะขับแบบบุคคลที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็บุคคลที่หนึ่งเหมือนเดิม แต่ จะเป็นเพียงแค่ ตอนแรกๆเท่านั้น มารับของกันดีกว่าฮะ นี่ อ๋อเออมันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่วะ โอ้โหสองพันเจ็ดไม่ไปครับ เก้าร้อยเออน่าสนใจวะหนึ่งพันสองเหรอ แปดร้อยแปดร้อยน่าสนใจ นี่เลยกันไปเลือกทะเลไปฝั่งทะเลโอเค เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลตีว่าหนึ่งพันแล้วกัน รับงานตรงไหนวะ โอ้แล้วเจอกันแน่นปักเลย นี่อยู่ที่ทำงาน โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะ เข้าไปจอดในนั้นแล้วกัน ลองดูมา ถ้าเกิดได้จอดเลย มาลุ้นกันนะครับผม มาเอามามา คลิปนี้จะยาวตรงนี้แหละ กูต่อยเข้าไม่ได้เนี่ย ปึ๊บ นี่ใกล้แล้วใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว ปึ๊บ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  นี่เป็นไงล่ะ มันตรงก่อนนะมันตรงก่อนดูฝีมือหน่อย ไม่ตรงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ โอเคหักหลังมา ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ สุดยอดพี่น้อง ดับเครื่องครับ บอกแล้วผมไม่ธรรมดาหรอกเออ เออแบบ แป๊บเดียว โอ้โหชิบหายแล้วของล่อเลย ของใหญ่กว่าตู้ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ไปกันได้ครับ มันทะลุออกมานิดนึงไม่เป็นไรหรอกเนียนๆไป เนียนใช่ป่ะเนียนใช่ไหมหรือว่าเนียน ไม่เนียนกูบอกว่าเนียนอะทำไมอะ อ่าเล่นซะเหือแตกกันเลยทีเดียวเชียว อุ้ยไฟแดงครับไฟแดง ไฟเขียวแล้ว โอเคก็ลองตัวสามชานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปึ๊บจอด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  ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อีกเรียบร้อยเรียบร้อยเลย ไปดีครับ ไปดีครับไม่ไปผมชนนะครับขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับผม ไม่ แล้วไปไหนแล้ววะ ด้านหน้าใช่ไหมโอเคช่างมัน แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็สิบสามชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ น่าจะยาวเอาเรื่องอยู่ เมื่อวานไกลกว่า นิดนึงแต่เมื่อวานมีท่าเรือไงแต่ อัดคลิปแล้วแต่เสียงไม่เข้า เลยมาอัดในวันนี้เสียดายมาก เป็นกำลังใจนะครับ สวย มีวงเวียนแน่เหรอ วงเวียนกลางเมืองเนี่ยนะ เมืองนี้สวยกว่าเมืองเมืองนี้ก็สวยเลยเอ้ยเหี้ยขับอะไรอย่างนั้น มึงรู้เจ้ามันรู้จักกูบ้าง ถ้าไม่อยากตายดีอะบอกเลยนี่ไงกูบอกแล้วสี่ร้อยไปแล้วหนึ่งนะ วงเวียนอะไรมากจังวะอันนี้โรงเรียนวงเวียนเล็ก ฟ้าบนี่เป็นไงดิบปึ๊บเรียบร้อยคว่ำแบบง่ายๆงงงงงงแต่ก็ไม่คว่ำ เฉยเลย งงอยู่นะ น้ำมันมีเต็มถังนะครับเช็คระยะทางเช็คอะไรนิดหน่อย มากับพ่วงสีน้ำเงินตู้สีเขียวรถสี เหลือง ก็หลากหลายสีเลยทีเดียวเชียวนะครับด้านหลังไม่ ไม่ทะลุนะครับแต่ด้านข้างทะลุ ใครอยากแบบจะให้ผมรีวิวรถมอดหรือว่า ส่งให้ผมมาเล่นอะไรก็ ยินดีนะครับ ยินดีเลยตอนนี้อยากแบบทำคลิปให้หลายๆรูปแบบ ใครที่อยากสนับสนุนก็ได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ตรงนี้ทำถนนใหม่นิดนึง นะครับจากสี่เลนเข้าสู่สองเลนแล้วครับ ถนนจะเริ่มแคบไปเรื่อยๆจน มีทางดินล่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ก็จะเป็นถนนที่ เลียบทะเลมั้ง แต่ออกมานี่เริ่มเป็นภูเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นแบบสายด่วนแล้วกัน วันนี้จะมาแบบด่วนๆนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็วิ่งเดี่ยวนะครับบินเดี่ยวเลยวันนี้ ยูเทิร์นวงเวียน ไม่วงครับจังหวะนี้ สายด่วนครับ สายด่วนไม่ใช่ประเทศไทยแล้ววันนี้บราซิลแล้ว ตำรวจครับสวัสดีครับ อ๋อต้องบีบเรแบบทักทายหน่อย มันมีปั๊มด้วยนะ น้ำมันรถมานิดเดียวเองไม่เป็นไรตอนนี้ถนนสวยว่ะ พูดไปเรื่อยอะบ้า วงวงวงเวียนอะไรไม่สนใจแล้ว ถนนลื่น นี่ถ้าเจอถนนดินนี้เรียบร้อยเลยนะ เราจะไปกันเรื่อยๆนะกันนะครับ อ่า เจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลแล้ว ยังอีกไม่ไกลความฝันเราต้องไปให้ถึงนะครับ เซเว่นสวัสดีครับ ถ้าใครแบบว่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้รู้ว่า ผมมีเทคนิคการที่ตำรวจไม่จับความเร็วนะครับ สามารถเซฟมันได้ ก็คือเอาคันนี้คันแรกนะ ความเร็วเกินนะขับพาไป ปั๊บ โดนไปห้าพัน เยอะกว่าที่กูคิดไป เยอะกว่าที่กูคิดไปเยอะ คิดไปแค่สามพัน มันกลับกูตั้งห้าพัน วิ่งครั้งนี้ได้แค่หมื่นห้า หายไปเลยห้าพัน คุ้มไหมเนี่ย โอ้ย โดนไปอีกสี่ร้อย หมดละหมดละตังกูวิ่งรอบนี้วิ่งเปล่าเลย ไม่เป็นไรตังค์ยังมีสี่ร้อยกว่าล้านนะ คนรวย เดี๋ยวแซงครับสายด่วนครับ ด่วนปลอดภัยรัสผมก็นี่ รถตำรวจอยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นไรนะ ตอนนี้วิ่งอยู่ร้อยหกสิบ จังหวะนี้ลงเนินครับลงเนินครับจังหวะนี้ไปแล้วครับร้อยเจ็ดสิบฮะ ลื่นไม่ลื่นไม่เกี่ยวครับจังหวะนี้ไปอย่างเดียวครับไม่สนลูกใครฮะ นี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผมร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วยังไงไม่ถึงครับขึ้นโอ้ยขึ้นเนินครับ ลองรอดูทางลงอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่นะ ปึ๊บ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  ถนนเปลี่ยนสีครับฝนไม่ตกใช่ไหมตรงเนี้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ถนนเริ่มไม่ เอ้ยฝน ยังไม่ตกใช่ป่ะ เออฝนไม่ตกแล้วเริ่มแรงแล้ว สวยว่ะ สวยสวยได้มากสวย โอ้ภายนอกโคตรแรงอ่ะ โคตรเร็วเลยรถอะ ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกบ้าอะไรขับขนาดเนี้ย จริงป่ะ ปึ๊บแซงคันนั้นมาครับปึ๊บ เรียบร้อยไป นี่นี่นี่รถตำรวจ จะให้ดูนะเมื่อกี้โดนแบบขับ แซงไปแล้วมันปรับนะ เราจะไปชนมันเลย ปึ้งแค่สี่ร้อยครับ แค่สี่ร้อยเท่านั้น แบบ ถ้าเราขับชนแค่สี่ร้อยแต่ถ้าเราขับไม่ชนมันนะห้าพันมันเมื่อกี้เลย บอกเลย นี่คือของจริงนี่คือของแท้ อยู่ตรงยูเทิร์นไม่เกี่ยวครับ มาถึงเมืองอ่าอีกเมืองนึงแล้ว แต่ยังระยะทางยังอีกไกลอยู่นะ เป็นสี่เอ่อหกร้อยกว่ากิโลหกร้อยยี่สิบกิโลอยู่ ก็ถือว่าไกลอยู่สายด่วนทำงาน ปึ๊บเดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าจังหวะนี้ครับ เอนจินเบรกทำงานครับเรียบร้อยฮะ วงเวียนครับ บึ้งเรียบร้อยครับชนพ่วงกูอีกเอาเรื่อง อืมชนโอ้โหโดนปรับเป็นพันละ โอ้จริง ชนแล้วหนีไม่เกี่ยวฮะ โอ้ยเนาะ ร้อยหกสิบสามนะครับลงเนินนี้เท่าไหร่เพจ ดูไปเลย ดูแล้วคอมเมนต์ดูแล้วคอมเมนต์ เราจะขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดสิบเจ็ดโอเคตันที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับไม่ถึงร้อยแปดสิบ ถ้าวิ่งรถเปล่าอาจจะถึงนะ อย่าสปีดเลยตอนนี้อย่าสปีดเลย พวงมาลัยเป็นของ จี ยี่สิบเก้า นะครับหลายคนอาจจะดูรู้แหละ นี่นี่นี่เจแล้วเจแล้วเจแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วจนครับ แล้วก็คว่ำด้วยครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว เพื่อนยกล้อหน้ากูไม่สนกูยกล้อหลังกูถ่ายรูปก่อนเลย บอกเลย มีใครจำได้เจอนี้บ้าง ไม่มี ก็ในคลิปนะครับก็จะมีแบบตัดต่อนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม มีตัดต่อกันนิดนึงนะครับเผื่อคลิปมันจะยืดเยื้อแล้วก็ยาวไปนะครับเราก็จะตัดเป็นช่วงๆแล้วกัน นะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้นิดนึงนะครับกดที่ปุ่มสีแดงๆกดที่ปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe นั่นแหละนั่นแหละปุ่มนั่นแหละไม่รู้สีแดงหรือสีขาวนี่แหละ กดไปนิดนึงทีเดียวแตะเบาๆปั๊บ ติดตามเลย แล้วก็กดกระดิ่งมาด้วยนะครับผมจะแบบใครอยากดูคลิปใหม่ๆนะ แล้วผมจะบอกว่าอ่าสงกรานต์นี้ น่าจะพัก พักพักปักตึง พักประมาณ <laughs> ก็พักวันที่ไม่แน่ใจนะวันไหนบ้างก็ประมาณสิบเอ็ดที่ชัวร์ๆสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดอันนี้ชัวร์ๆเลยคือติดงานแต่ไม่รู้จะ ไหวถึงวันไหน ก็เดี๋ยวจะมา ทำคลิปลงหลังจากนั้นก็พยายามที่จะลงเกือบทุกวัน ใช้คำว่าเกือบนะ วงเล็บวงเล็บไว้เลยว่าเกือบทุกวันนะครับ ระยะทางก็เหลืออีกห้าร้อยกิโลแล้ว มาเกือบ เกือบจะถึงครึ่งทางแล้ว ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลถึงครึ่งทางใกล้ถึงสี่ร้อย สี่ศูนย์ศูนย์จะบอกว่าครึ่งทาง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีก แง่ในแง่มุมหนึ่งครับผม อันนี้ทางขึ้นเนินนะครับวิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบ นี่เสียดายอ่ะหน้าข้าวมันมัน มันล้นออกมา ประเทศนี้เป็นแมปที่น่าเล่นนะจริงอ่ะ แต่จริงก็อยากเล่นกับประเทศไทยเหมือนกันแต่มันต้องซื้อ ดี แอล ซี ไงไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จริงๆอึ้ง ชิบหายเลย เรื่องอะไรวะน่ะ ชนขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงดิ โอ้โหสดเด็ด สดเด็ดเผ็ด เผ็ดจัดสีเลยโอ้โห อะไรขนาดนั้นวะเนาะ ประตูคนตายหมดเลยนะ ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนานิดนึงฮะ <laughs> มันติดอะไรนักหนาวะ อ๋อทำไมไปขวางรถแบบนั้นล่ะโอ้ยเนาะ ทำไมด้านหน้าเขามีอะไรกันนะ พอเปิดติดสุดท้ายเป็นไงล่ะกูติดเอง ก็จะค่ำแล้วครับผมตอนนี้สิบโมงเย็นแล้วเหลือเวลา สี่ร้อยกว่า โอ้โหโคตรไกล แม่ สู้ๆสู้ๆนะคนดูอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ เมื่ออะไรก็คุยคุยกันมาได้นะครับเดี๋ยวไปตอบใน อี พี หน้านะ เม้นกันหน่อยเถอะ ไลค์กันด้วยไลค์กันด้วยกด เบาๆนิดนึงไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวจะพัง ไม่มีอะไรดูคลิปผมอีกไม่ได้ กดมา กด จุด โอเคถ้าอยากจะเล่นกับผมก็มาเลยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ โซบรา โซดิดัดบัตตาดิดับ ปาดิดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จิ้นเบรกจิ้นเบรกจิ้นเบรก เกียร์ไหนวะเนี่ย เป็นเมืองที่ใช้ได้อีกเมืองหนึ่ง โอ้จอดเป็นแถวเลยท่าเรือเหรอ ไม่ใช่ ไม่จอดเป็นแถวขนาดเนี้ย จอดเหมือนท่าเรือเลย ไม่ใช่ ชอบว่ะ ก็สวยอะ วิ่งกันแบบไกลจัดเลย เชี่ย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  อีกสองชั่วโมงน่าจะค่ำพอดีอ่ะ อันนี้ใกล้แล้ว ด้านหน้าเป็นทางโค้งครับผมขออนุญาตเป็นบุคคลที่หนึ่งก่อน โอ้โหแล้วไม่ได้บอกเลยว่ากูลืมเข้าเกียร์โอ้ย ลืมเข้าเกียร์ครับ ยอมรับตรงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย จะถึงแล้วเชียว ทักทายเพื่อนกันหน่อยครับทักทายเพื่อนกันหน่อย บ้าเลยเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยรถก็เยอะ ปั๊บ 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 นิดนึงไม่เป็นไร ประกันใจ <laughs> แม่ ประกันบอกมึงเอานี่ไป สาดปืนกลเลย ชนไม่ยั้ง วันวันสร้างแต่เรื่อง โอเคก็เหลืออีกหนึ่งร้อยแล้ว เลขสองหลักมาแล้วครับ ขับรถขับรถขับรถ เอ้ย โอ้ยมึงบังอะไรวะ เกือบจะดีอยู่แล้วเจียว ว่าติดไหมติดไหมติดไหม ติดไหม ติดไหม ไม่เตะเตะข้างแล้วเนี่ย โอ้โห แม่บังหน้าทำไมวะ รถหัวขึ้นเลย อะไรอีกอะ คืออะไรอีกอะ คืออะไร ปักตกเลนป่ะเนี่ย เหลือสามสิบสี่กิโลเลย อะไรวะ พลิกคว่ำ เอาแล้วอืม เครียดเลย อืม อีกสิบหกกิโลเมตรแล้วครับ ไปแล้ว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  เห็นตรงแล้วไหมเห็นตรงไหม เห็นตรงแล้วใช่ไหมเห็นตรงแล้วใช่ไหมนั่นนั่นเฮ้ยตอนล่างล่างด้านล่างเฮ้ยนั่นเออด้านบนนี่ด้านบนเอ้ยเออ เออว่ะไม่เห็นนี่ว่ะ <laughs> ปิดอันนี้อยู่ลืม วันว่าถึงแล้วละกันนะครับ ตรงไหนวะบริษัทนี้หรือหน้าวะหน้านี่วะ โอเคครับก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆแล้วกันนะครับตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ฝาก อี พี นี้ไปด้วยแล้วกันนะครับว่าจะถึง ยี่สิบ อี พี แล้วเหมือนกันก็เป็น อี พี ที่สิบแปด นะครับ ถอยยากเป็น อี พี ที่สิบแปดแล้ว นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ